ทุกคนดูครับเปียกครับทุกคนดู
เอามาไหม เล่นน้ำสนุกไหมครับพี่
น้ำเย็นมากครับทุกคน
เอ๊ะแล้วเสียอีไหมครับน้ำเย็นนะครับ
ก็ เย็นแล้วเรื่องนะครับผม
เวอร์เหรอ
ตอนนี้ก็จะเวอร์
หิวข้าวนะครับคนคือเราจะไปกินข้าวก่อนใช่ไหมครับพี่
เมาด้วยครับใช่ครับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อ๋อมันน้ำตรงอย่างคือตาแดงครับมีไม่ได้กระโดดเนี่ยเหรอปะ
วาย
อันนี้คือ เอาทอมายังเนี่ยน้อง เอาทอมายัง
ตำรวจจับครับ
เดี๋ยวตำรวจจับจ้ะ อันนี้ไม่ต้องถามถึงนะครับนี่คือเทพเจ้าสามตานะผม เฮ้ยเอาเรื่อง ด้านบนก็จะเป็นภูเขานะครับคือบรรยากาศสาวๆเยอะมากเลยนะครับผม
อะไรครับ
<laughs> แล้วบอกเรื่องไหม
อะไรครับ
นี่นะครับบรรยากาศประมาณนี้เดี๋ยวจะ ไปหาข้าวกินก่อนนะครับทุกคน ไป
โอเค
ของคุณนาย
โอ้ย
โอ้เก็บส่วนกัน
นะครับพี่เล่ครับสวัสดีหน่อย เนาะ
ตัดหัวด้วยนี่ตัดหัวด้วย
ให้รอที่เราใช้นี่ นี่ครับกำลังเดินทางกลับนะครับ ดูคุณนายแต่งตัวมาก็สวย เหนื่อยไหมครับวันนี้ซ้อ
เหนื่อยมากไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวครับแต่งตัวมา1,500มาเดินอ่ะเดิน
ไม่ไหวแล้ว
มาเดินพามาเดินภูเขาอ่ะครับน้องๆเอ้ยอซอไม่ไหวอซอบอก ดูสาว
เขากล้อง
ว่าคนหลายเนาะ นี่ครับผม
เอาเด็กเขากล้องด้วย
ครับ อ๋อถือเนี่ยอี กำลังเหียนะ
เอาฮัลโหลกันเลย ขอทานด้วยอย่างนั่ง เดี๋ยวขอถามอาการนะครับเป็นยังไงครับ
ไม่ไหวครับ
ฮะ เดี๋ยวอยู่ <laughs> พี่หลอกซะนะ โอ้ยว่าถ่ายหลอกคนผู้ถ่ายพี่หลอกซะนะ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม
เจอเลย มันเสียเอ็มไหมบัว มันเสียเอ็ม
เสียเอ็มก็ไม่เอาเพชรดีวะ เอามาเสียเอ็มก็ไม่เอาเพชร
เสียเอ็มติดตาม YouTube ผม
เออ
เดี๋ยวให้ดูเสียเอ็มนี่ครับนี่คือ
ให้ดูยีนหน่อย
เดี๋ยวให้ดูยีนเสียเอ็ม ครับ เอาหน่อยถ่ายบรรยากาศสาวๆไปก็นี่
ไอ้
ระวังกล่องเฮีย
ดี
มึงเป็นหลังแท้เขาก่อน
มึงเอา เอ้ยเพื่อนไหนเอาเนี่ย ก็รีวิวสาวนะครับ
บอรีวิวแล้วเบิ้ง
สาวสวยประจำกลุ่มแล้ว
ขอดามมันสุดยาตั้ง
เฮ้ยเปิดวาร์ปดูเปิดวาร์ปดู
ได้ไหมครับ
เนี่ยครับเปิดวาร์ปนะครับ
น้องใช่ไหม
เอาคนไหนเอาคนไหน
น้อง
น้องครับ
มีกล้องไหนครับ
เปิดวาร์ปนะครับ
เรียก
เปิดว่าเฟียบแต่
มีวาร์ปป่ะครับ มีวาร์ปบ่
เปิดวาร์ปสาวเนี่ยนี่แม่ท้ายกล่องอยู่นี่แม่
เปิดวาร์ปแน่เปิดวาร์ปแน่
เร็วเร็วเร็ว
เปิดวาร์ปหน่อยครับ
ไทย YouTube อยู่เลยเนี่ย
มึงถามส่วนเขาเดินมารถพี่โอ้
สิเพียนะครับ
อ๋อเปิดบ้านเนี่ย
เปิดวาร์ปแน่ ก็คือบอกว่าคือจังร้อนนี่เว้ย เปิดวาร์ปดูเปิดวาร์ป
เขาเขินนะครับทุกคน
เขาสิแลนหนี้แล้วไปเด้อจับไปนะ
เขาเขินนะครับดูครับ
ไม่ดู
ป้านเจ้าเดาดิวะ
นี่เกลือนี่
ใช่นี่ครับสติกเกอร์ท้ายเสี่ยโบ ขอคนโคตรหลายเนาะ
นี่คือว่าคำเลย
นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ ล้างตีนกันนะเฮ้ยล้างตีนกัน นี่ครับทุกคนคือ กำลังจะตอนนี้คือวุ่นวายมากนะครับหนีตำรวจนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปกันเลยกันนะครับชิวๆท้ายไป หากันนำอะไรกัน
แต่ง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 
ทางนี้คือแต่
เต้นเพลงนี้เนี่ย
ทางนี้คือแต่ ทางใดห้อยรถไหลกัน อ่ะ เอามาทางนี้เลย เอามาทางนี้เลย ทางไหนรถไปไหน
ผมจำทางนี้ได้ผมมาอยู่ประมาณว่าทางนี้ เอาไปทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราทุกคนดูสีดาวเสียยี่กำลังมา นี่เขายันนี่เขายัน เสียยี่ใครรู้ <laughs> อยู่ไปข้าวเดียวนิดเดียว ทุกคนดูทางดิใครรู้ ไปแล้วน้องสีลาวเรา
โอ้คนลำบากครับทุกคน
บอกแล้วว่าทริปห้วยเข
มันยันในว่าทาง
บายแล้วเบิ่งทางดูทุกคนเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ไปไกลเถอะเนาะบัดนี้เนาะ นี่ครับทริปน้ำตกห้วยเข <laughs> สุดจัดครับผม
คลิปนี่แหละครับ ลำบากครับ สุดจัดประหลัดบอกEP 3นี่นะนี่หลายทางไม่รู้หรอ
โอ้ยซับซ้อนขนาด ป๊าดเทิงกิเทิงอันดินทรายเทิงหินคนนี้ โอ้โหลำบากครับ คุณอ่ะห้านังขั้นนี้ตามแห้งนี่ไปยากเลยเด้นี่ครับ
โอ้ถ้าเอาน้องส้มจี๊ดมานี่ไปไม่ได้เลยทุกคน
อืม
อันนี้คือคนดังนะเนี่ยคนดังเอฟเฟอร์ไทยหมด อ้าวคือเด็กยัง เรื่องน้ำเรียบเน่า มึงให้มึงเจอ
เออได้เดินด้วยครับ
นี่นะคืนนี้ไหมไอ้สาม ไปแล้วครับท้ายภาระ นี่ครับทุกคนคือ เราเจอสวรรค์แล้วครับทุกคนดู
โอ้โห
เจอทางออกอะเย็ดแหนม สหาทูกพี่เนี่ย โอ้ทุกคน
เราออกได้ป่ะ
ไม่ใช่นั่น
ใช่นี่
ไม่เห็นเลยมึงเรื่อง เห็นดีนะ นี่ครับบรรยากาศชิวๆเลยครับ
อาร์ตมุมโหดดีมุมโหดดี มุมโหดงาม
บรรยากาศคือหนีตำรวจนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้กลับบ้านไหมนะครับทุกคนกลัวมันค่ำก่อนเลย
ดูรอบๆครับมีแต่ป่าไม่เห็นทางออก
ถ้าฝนตกนี่คือจบเลยนะชีวิตเรา
แบตหมด
แบตหมดวันนี้ทักหาใครไม่ได้ไปเนี่ย
โอ้ยเบื้องทางนะครับ
แม่ นตัน
แม่ ข้างหลังก็อีกเยอะนะครับ
ข้างหลังมีอีกเยอะนะครับไปก่อนเราเยอะแล้วนะ
ตามมา ฮะ
ไปวัดก่อนก็ได้ วัดเต้ามันบ่ ไปยิงมั้งพี่ ยันในบ่เฉียด
ทางนี้มันสอดถนนป่ะนี่
ฮะ นี่ก่อน นี่ด้วย
ดี
นี่นะดีแล้ว
เออแล้วทางหาทางออกแล้วเนาะ หันมาหอดนี่แล้วแม่ มีนักกินบ่วะอยู่นี่
เนี่ย
นิ้วเขาไวเขาไม่ได้กิน สวัสดีครับตอนนี้ก็หนีออกจากป่าได้แล้วครับ
จะปิดคลิปแล้วนะครับคือ สวรรค์เราออกมาจากป่าได้เลยนะครับ
แหมนั่นก็ว่าขูดอะสูงอยู่
สภาพรถเราไม่ไหวเลยครับเอ้าอุ้ยซอ
ไม่ไหวแล้ว
ซอบอกว่าพาซอหนีตำรวจดูทางอ๋อมาเด้งเลยเนาะ
ดูซอสิดูซอแต่ซอสูงเข้าป่าดีสิ
ครับผมป้ากูไม่คิดว่ากูจะออกมาหลอด
ครับเพราะว่านี้ไปกินของรถร้านตลาด
เดี๋ยวซอจะไปกินข้าวแล้วนะคะ
ซอจะไปกินข้าวแล้ว ซอหนีตำรวจเลย
ซอก็แบบไม่ไหวเลยนะซอหนีตำรวจซอไม่ไหวเลย จริงๆซอแบบว่าแซงเกงหลักพันเสื้อหลักพันรองเท้าหลักร้อยมา หนีตำรวจไม่ได้เลย
แต่งตัวดีจริงครับ มาดูน้องๆเป็นไงบ้างครับน้ำโชค
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมากครับ
เฮ้ยพูดอะไรวะ เขาว่ารถตำกันพะนะ
พุ่มไหนวะ
เพราะว่ามีรถตำกันด้วยนะทุกคนเสียดำเท่าพะนะ บ้านหวยแรงทางไหนหวยแรงนะ
ไปเลี้ยงข้างคุณครับ
เล่พวกนี้เหรอ
แม่ครับ
หวยแรงทางหมดละทางบ้านโคกสูง
กลุ่มนี้
ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนที่รถล้มชนกันนะครับเมดีมกับเนไอวิวมาแล้ว
ไอวิว
มาแล้วครับพี่วิวมาแล้วเอ้ยหลีกทางนะหลีกทางนะน้องๆหลีกทางนะ มาแล้วพี่วิว โอ้ย เป็นไงบ้างพี่
ว่าจะอยู่หอนเฮี้ยนตัวเหรอ
เอาใช่ป่ะ เอารถล้มทางไหนไปเนี่ย รถต่ำทางไหน
ไม่ได้รถต่ำ
เอาเข้าไปรถล้ม
รถไฟล้ม
บ่เอาพูดอะไรรถล้ม
อะไรเขาเจ้าต่ำกันมันเป็นทางนี้
มันเป็นอาวิวเด้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่วิว
เอาผู้ใด
อันคนที่ใส่สุดอันนั้นเนี่ยสีเขียว
ผู้ใดป่ะก็จี้อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ครับ เมื่อคนมาพี่วิว
ซื้ออีกแล้ว
ซื้อเท่านั้น
เหนื่อยไหมครับพี่วันนี้
ยังจะถาม
<laughs> พอรถผมดับมาทางเนาะมาเด้งๆเอารถผมเอานี่แม่คันนี่แม่ ถึงดับมาทาง ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยทุกคนคือทริปนี้ลำบากมากนะคนคือจะไม่มาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวยี่บอกเลย
กุ้มแหลกเลย
จ้างไงผมกับมาอีก
เมียมาลองเมียบอก
จิมินาโตะ
ชิมิ
<laughs>